โอ้ no ไม่นะเอ้ยข้างๆผมไปแล้ว ยิง ยิง โอ้แตกแตกแตกมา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 ชิบหายแล้ว สวัสดีครับ ผม Kirby Nepu และนี่คือ map เอาตัวรอด สอง รูปแบบใน Roblox นะครับ ก็วันนี้ผมไม่พูดอะไรมากนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ let's go เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Natural Disaster Survival นะครับผมก็เป็น map เอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาติ โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมตรงนู้นนะมาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะ Let's go แต่ละรอบเนี่ยเกมมันจะสุ่มภัยธรรมชาติขึ้นมาหนึ่งแบบนะครับ แล้วผมก็จะต้องเอาตัวรอดจากมันให้ได้นะครับ อืม ตอนนี้บรรยากาศก็ยังดูปกติดีนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้อะไรอะ Deadly Virus เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไวรัสโควิดระบาดครับ โอเค ผมต้องอยู่ห่างจากฝูงชนเข้าไว้ครับ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ใกล้ผมเท่านี้ผมก็ปลอดภัยแล้วครับ เห็นไหม easy อ่าไหนดูซิอันนี้คือ map ต่อไปนะครับ เป็น map คุกนะครับ มันชื่อว่า Prison Panic นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ข้างในนี้ก็เป็นเหมือนคุกเลยนะครับ แล้วตอนนี้ทุกคนก็กำลังเข้าไปที่คุกนะครับ โอ้อะไรอะ acid rain ฝนกรดเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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 เขาบอก stay indoor นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ indoor นะ มันก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อกรดมันกิน โอ้โอ้โอเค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  ตอนนี้ผมก็อยู่ชั้นล่างสุดแล้วครับคุณผู้ชม น่าจะปลอดภัยนะตรงนี้ไม่น่ามีอะไรมายุ่งกับผมได้นะครับเอาละได้เวลา map ต่อไปแล้วครับ ตอนนี้อันนี้เป็นเอ่อ map Fort Indestructible นะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นค่ายทหาร แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์มีรถถังเต็มไปหมดเลยอ่ะผมเดาว่าอาจจะมีแบบน้ำท่งน้ำท่วมเลยหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้อะไรอ่ะ Volcanic eruption เหรอ เฮ้ย เฮ้ยภูเขาไฟจากไหน เดี๋ยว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 เอา เอาผมตกตายโถ่เอ้ยอ้าว ได้เวลา map ต่อไปแล้วครับ ชื่อว่า High School นะครับผมก็เหมือนจะเป็นโรงเรียนนะครับ อย่าบอกนะว่าจะเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่า ขอผมเข้าโรงเรียนก่อนเลยครับตอนนี้ อ่า โอเค นั่งได้เปล่าอ่ะ นั่งไม่ได้นะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ Flash flood เฮ้ยน้ำท่วมเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาทางขึ้นก่อนหาทางขึ้นก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมว่าชั้นสองไม่พอแน่เลยคุณผู้ชมมันต้องขึ้นไปสูงกว่านี้นะครับโอ้ไม่โอ้ไม่เห็นไหมครับน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้วโอ้ no โอเคผมขึ้นมาได้แค่นี้แหละคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะไม่ทุกคนเราก็เลยจะตายเอ้ยฝั่งขวานู่นเขาถล่มแล้วอะโอ้โอ้แล้วล็อกเกอร์ฝั่งซ้ายผมจะเป็นไงเนี่ยงานหยาบแล้วฝั่งผมเอ้ยอยาอยา <laughs> ตายหมดเลย อ๋อ แต่ว่ามันขึ้นว่ารอดนะครับ เห็นไหมโอเคแสดงว่ามันนับว่าผมรอดนะอย่างนั้นนะอ่า อันนี้ map ต่อไปนะครับ เป็นสนามแข่งเลยนะรอบนี้ ดูสิว่าผมจะสามารถขับรถได้ป่ะนะเอ้ยนี่ไงนี่ไงมีมีรถมีรถมีรถ มาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขับรถแล้วคุณผู้ชม ขอผมขับรถแข่งคนอื่นหน่อยสิเป็นไงทำไมผมขึ้นตรงนี้ไม่ได้อะเกิดอะไรขึ้นอะโอเค ผมช่างมาแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ผมขอขับย้อนศรก่อนเลย เอ้ย อะไรอะทอร์นาโด เอ้ยรอบนี้เป็นทอร์นาโดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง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 จากรถด่วนเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห นู่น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 โอเค ตอนนี้ผมเดินอ้อมมาหลังทอร์นาโดแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 อุ้ยของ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 โอเคโอเค โอ้แตกแตกแตกมามาไม่ไม่ชิบหายแล้ว โอเค ตอนนี้ผมมาหลบอยู่หลังต้นไม้นะครับ ก็หวังว่าต้นไม้นี้จะช่วยกันผมไม่ให้โดนทอร์นาโดได้นะครับ เห็นไหมตอนนี้มันมีแบบว่าเศษขยะแบบว่าลอยเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้รอบตัวผม อ่า แต่ว่าตอนนี้ผมก็รอดแล้วครับคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map ต่อไปนะครับ ชื่อว่า Manic Mansion นะครับ ขอเข้าไปเช็คข้างในก่อนนะ อ่า นี่นะครับ มันก็มีห้องนั่งเล่นด้วยนะ เห็นไหมแล้วมันก็จะมีแบบว่าห้องนอนด้วยป่ะ โอ้ รอบนี้เป็น Flash Flood อีกแล้วครับคุณผู้ชมโอเค ผมขอหาทางขึ้นดาดฟ้าก่อนเลยครับ รอบนี้ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอ่าขึ้นมาข้างบนแล้วครับแล้วไงต่อแล้วไงต่อต้องหาทางออกหลังคาครับ oh no ทางออกหลังคาอยู่ไหนโอเค ผมว่าผมน่าจะขึ้นได้เอ้ยเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงครับมันทะลุหลังคาขึ้นมาบนได้โอเค อ่าตอนนี้ผมน่าจะอยู่จุดที่สูงที่สุดของ map นี้แล้วนะครับเห็นไหมมีคนมาอยู่เต็มเลยนะครับโอ้รอบนี้เป็น map อ่าตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับโอเค ผมว่าตอนนี้ผมควรจะต้องอ่าหาที่ร่มก่อนเลยครับอย่างแรกผมหลบอยู่ชั้นหนึ่งก่อนเลยนะเผื่อว่ามันเป็นพวก acid rain หรืออะไรนะครับอุ๊ยอะไรอะ blizzard Seek warmth and find shelter โอโอเดี๋ยวก่อนนะแล้วไซต์ก่อสร้างผมจะหาที่อบอุ่นได้ไงอะ oh no ไหนเรามาดูเหตุการณ์รอบตัวกันซิเห็นไหมดูคนนี้เห็นไหมอ่านี่เขามาหลบข้างผมนะคุณผู้ชมเห็นไหมโอเคตอนนี้เหมือนกับว่าหิมะมันก็จะปกคลุมทั่วไปหมดเลยนะครับตอนนี้แต่ผมคิดว่าผมก็น่าจะยังรอดอยู่นะดูจากสภาพอะอ้าวนี่ไงผมรอดจริงๆด้วยครับโหก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ blizzard อะอ่ามาถึง map ต่อไปแล้วนะครับผม Surf Central นะครับรอบนี้ก็จะเป็น map อ่าชายหาดนะครับแล้วก็น่าจะมีที่ให้เล่นเซิร์ฟด้วยแหละแต่ว่าทะเลนี้อันตรายใช่ไหมครับแล้วผมจะเล่นเซิร์ฟได้ไงอะโอเคตอนนี้ผมไม่สนอะไรแล้วคุณผู้ชมผมขอเข้าที่ร่มก่อนเลยครับตอนนี้ โอ้อะไรอะ Thunderstorm เห็นไหมตอนนี้ฟ้าผ่าแรงมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันผ่าแรงพอที่จะทำให้หลังคามันพังได้หรือเปล่านะขอผมเช็คแป๊บหนึ่งโอเคถ้าที่ดูตอนนี้นะครับก็เหมือนกับว่าหลังคาชั้นสองเนี่ยก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับเห็นไหมโอ้ไม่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 ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้วโอเคโอเคโอเคขอผมลงด่วนเลยด่วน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 โอ้ my god ผมพูดไม่ทันขาดคำเลยครับคุณผู้ชม โอเคตอนนี้ผมก็โอ้ เกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ฟ้าผ่าแรงมากเหรอโอเคตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่านะคุณผู้ชมเพราะว่ามันผ่าแรงโอ้โหตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนานะครับว่าผมจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่ามันก็ผ่ามาได้สักพักหนึ่งแล้วโอ้นี่ไงผมรอดแล้วเย้ฮูโอ้ตอนนี้เหมือนกับว่าผมจะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของ Roblox นะครับนี่นะครับเป็นตึกสูงเลยนะครับเป็นตึกออฟฟิศโอ้ ขอสำรวจก่อนเลยครับแบบนี้นี่นะครับมันมีทั้งเอ่อบันไดขึ้นไปสูงนะครับแล้วก็มีห้องใต้ดินด้วยนะครับอ๋อนี่เขาทำงานจากใต้ดินกันเหรอทำไมออฟฟิศมันอยู่ใต้ดินเนี่ยฮะนี่นะครับตอนนี้ก็เป็นทางเชื่อมระหว่างตึกนะครับเห็นไหมแล้วตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นบันไดไปที่สูงนะครับอุ๊ยอะไรอะไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นป่ะเห็นป่ะโอ้โอ้ โอ้โอ้ตึกฝั่งนู้นนะครับผมโอเคตอนนี้ผมรีบลงไปข้างล่างก่อนเลยครับเพราะว่าเวลาเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยไม่ควรอยู่บนตึกนะครับควรจะต้องอพยพออกไปข้างนอกมาขอผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยทำไมมันลามเร็วขนาดนี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่มันนี่มันไม่ใช่ไฟไหม้ธรรมดาแล้วคุณผู้ชม นี่มันเหมือนแบบเหมือนเป็นไวรัสหรืออะไรสักอย่างอะดูดิเห็นป่ะใครที่อยู่ตึกฝั่งนี้ก็เตรียมตัวเลยนะครับเดี๋ยวขอดูตึกนี้หน่อยสินี่นะครับเห็นไหมมีคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับโอ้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 หนีแล้วไม่ทันแล้วคนนั้นอะ <laughs> โอ้โหนี่นะครับเห็นไหมนี่คือการล่มสลายของ Roblox เอช คิว นะครับตึกถล่มลงมาแล้วเห็นไหม ตุ้มโอ้โห โอ้โหรอบนี้มันเป็นชิงช้าสวรรค์เลยนะครับเห็นไหมโอเคผมว่าได้เวลาขึ้นชิงช้าสวรรค์ด่วนแล้วเพราะว่าน่าจะต้องรีบขึ้น high ground ก่อนนะครับก็ให้มันค่อยๆลากผมขึ้นไปอย่างช้าๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบทอร์นาโดหรือว่า acid rain นี่ผมก็จบเหมือนกันนะเพราะว่าไม่มีทางลงหนีนะครับนี่นะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาสูงมากเลยเห็นไหมตอนนี้ใกล้จะถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับโอเคตอนนี้เหมือนกับว่าเซิร์ฟเวอร์ผมจะเริ่ม lag เอ้ยอะไรอะ meteor shower เหรอ โอ้โอโอ้โอแล้วผมมาอยู่จุดบนสุดด้วยเนี่ยสิโอ้ไม่นะไม่นะเอ้ยข้างๆผมไปแล้วเคบินข้างๆผมไปแล้วเห็นไหมสองคนนี้เขา abandon ship ไปแล้ว <laughs> คิดว่าสภาพนี้ผมจะรอดไหมเนี่ยนั่งกันอยู่สองคนเนี่ยคิดว่าจะรอดไหม โอ้โหนั่นไงพังไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมก็นั่งชิงช้าสวรรค์มาครบหนึ่งรอบแล้วนะครับแล้วเหมือนกับว่าผมก็ยังคงเป็นผู้รอดชีวิตอยู่นะครับเห็นไหมถึงแม้ว่ารอบตัวผมตอนนี้จะ <laughs> ดูดิเห็นปะมันพังกันไปหมดแล้วอ่ะอย่าโดนนะอย่าโดนนะลุ้นนะลุ้นโอ้โหยังอยู่ยงโอ้โห สุดยอดครับ รอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> แบบเห็นป่ะชิงช้าสวรรค์ข้างบนมันพังหมดแล้วอ่ะเนี่ยมันไปหมดแล้วแล้วผมยังรอดอยู่ได้ไงอ่ะ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า SharkBite สอง นะครับก็เป็น map ดังเลยนะครับแบบนี้โอเคตอนนี้ผมก็อยู่บนเรือนะครับโดดเดี่ยวเดียวดายมาดูสิว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่าฉลามมาแล้วนี่ไงมาถึงก็มีคนรุมยิงเลยนะครับนี่นะครับผมก็ขอแล่นเรือก่อนเลยนะครับอย่างชิวๆตอนนี้ผมไม่รู้ว่าฉลามอยู่ตรงไหนนะอ่านี่นะครับเหมือนกับว่าผมก็จะมี shotgun ติดตัวนะครับยิงได้ผมว่าจะเป็นแบบนี้ฉลามก็น่าจะหาผมไม่เจอหรอกมั้งดูจากสภาพเอ้ยเดี๋ยวนะนั่นอะไรอ่ะทำไมมีฟองน้ำอ่ะมาขอผมดำน้ำเช็คเลยนะครับอ๋อนั่นไงมีอะไรก็ไม่รู้นะครับอ๋อนี่ไงผมเก็บได้แล้วอ๋อมันให้ฟันนะครับโอ้ my god ออกซิเจนผมใกล้จะหมดแล้วครับตอนนี้ได้เวลากลับเรือด่วนครับตอนนี้อ่าตอนนี้เหมือนกับว่าฉลามก็ยังไม่มานะครับแล้วผมก็เห็นฟองน้ำอีกแล้วฉะนั้นผมจะขอดำน้ำลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงสามสิบวินาทีนะครับเดี๋ยวผม sniper ก่อนดิโอ้โหไม่ถึงอะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมรอดแล้วครับเห็นไหมฉลามมันมาหาผมไม่ทันนะครับโอ้รอบนี้ map เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นโหมด infection นะครับโอเคตอนนี้ผมยังไม่เจอใครนะครับทุกอย่างยังเงียบสงัดอยู่เลยนะครับตอนนี้มาได้เวลาฟาร์มของแล้วครับ ชนเลยผมรีบขึ้นเรือก่อนเลยครับเดี๋ยวไม่ทันโอเคได้เวลาฟาร์มของแล้วครับหนึ่งสองสามอ่าเรียบร้อยเฮ้ยฉลามฉลามฉลาม งานหยาบแล้วงานหยาบแล้วฉลามเยอะฉลามเยอะใครจะมาแถวผมไหม เฮ้ยเสียงเสียงเสียงฉลามโอ้ no เออเรียบร้อยครับผมกลายเป็นฉลามไปแล้วอ่าผู้รอดชีวิตอยู่ไหนเอ่ยนั่นหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ อ๋อไม่ใช่โอเคตอนนี้ฉลามชนะแล้วครับผม <laughs> ก็แน่นอนนี่ คือ ใครแตกก็กลายเป็นฉลามนะครับอ่ารอบนี้นะครับผมมาลองจอยเรือคนอื่นบ้างนะครับตอนนี้โอ้รอบนี้เป็นฉลามหัวค้อนซะด้วยมาได้เวลาไล่ล่าฉลามกันแล้วครับ let's go โอเคตอนนี้เขากำลังพาผมไปหาฉลามแล้วนะครับขอผมดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ว่าแต่นี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มัน <laughs> What the โอเคตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าฉลามจะหายสาบสูญนะครับผมไอเรือลำนี้เอ้ยฉลามฉลามฉลาม ได้ยินเสียงได้ยินเสียงข้างหลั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 งเฮ้ย โอเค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  defensive ครับ defensive ปืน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 อย่า panic อย่า panic เน่ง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 ไหนฉลาม ไหนเฮ้ยตรงหน้าผม ไม่ไม่ โอ้ อ่ารอบนี้นะครับก็เหมือนกับว่าผมจะได้เข้ามาอยู่ในเรือลำใหญ่มากเลยนะครับตอนนี้ไหนดูซิว่ารอบนี้ฉลามจะสู้พวกเรากี่คนวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่คนได้หรือเปล่านะครับผมนี่เสียงฉลามครับ อยู่ไหน หาไม่เจอเฮ้ยข้างหลัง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  reloading โอ้ยตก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 งานหยาบงานหยาบงานหยาบหยาบแล้วหยาบแล้วหยาบแล้วยิงก่อนเลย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 เออนั่นแหละยิงมัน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 เร็ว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 มารับผมเร็วมารับผมเร็วไม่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  โอ้ตกเรือแล้วก็ตกใจแล้วก็ตายไปแล้วครับผม อ่ารอบนี้นะครับถึงแม้เรือจะเล็กแต่ว่าใจของพวกเรานั้นก็ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเราอยู่กันตั้งสี่คนเนี่ยตอนเนี้ยโอ้เสียงเสียงเสียงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ฉลามฉลามฉลามยิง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  reloading first person mode ยิง ยิง ยิงโอเคโอเคโอเคกัปตันขับพานเราหนีแล้วครับอ่าตอนนี้เหมือนกับว่าคนขับเรือก็พาผมออกนอกจากเขตฉลามนะครับแล้วก็โอ้เรือลำใหญ่ลำใหญ่ไม่โอ้โห ขึ้นเรือลำใหญ่ไม่ทันอ่ารอบนี้ครับเราเปลี่ยนเรือแล้วนะครับอ่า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 เสียงเสียงเสียงฉลามมาฉลามอยู่ไหนข้างล่างโอ้ no โอ้ no โอ้ no มันมาจากโอ้ no โอ้โหรอบนี้ surprise attack เลยครับ มารอบนี้ผมจะขอขับเรือเองเลยนะครับผมเดาว่าน่าจะอยู่แถวนั้นอ๋อเนี่ยนั่นนั่นนั่นผมเจอแล้วครับฉลามผมเจอฉลามแล้วอ่ะนั่นไงเจอแล้วยิง โดน โดนโอ้ no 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 ชนเรือชนเรือชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ no ตายแล้วว่ะผมไปทำเขาแตกคุณผู้ชมโอเคตอนนี้ผมเป็นเรือดำน้ำแล้วครับชั่วคราว <laughs> โอ้โหเรือผมสุดยอดจริงเอ้ยฉลามมาหาผมแล้วฉลาม โดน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 ยิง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 ข้างล่างข้างล่างไม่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 จุกหลบจุกหลบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วยิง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 โอ้ no เกือบไปเกือบไปเกือบไปนี่แหละครับความตื่นเต้นเร้าใจครับโอ้โหโอ้โหมันมองไม่เห็นผมคุณผู้ชมสาม สอง หนึ่งศูนย์รอดครับผมโอ้โหหวุดหวิดเมื่อกี้ผมเกือบตายคุณผู้ชม โอ้โห โอเคตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าคนจะออกจากเซิร์ฟกันไปหมดแล้วนะครับและนี่ก็คือเกม SharkBite สอง นะครับก็โดยรวมผมชอบเกมนี้นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่เกมแบบเอาชีวิตรอดจากฉลามอ่ะคือมันเหมือนกับว่ามันเริ่มกลายเป็นเกมล่าฉลามไปแล้วนะครับคนเนี่ยมันชอบไปแคมป์ฉลามตรงจุดเกิดแล้วก็ฉลามเนี่ยก็ตายค่อนข้างง่ายนะครับผม โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์กด sub นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะมาตาเน